โอเคครับเพื่อนๆทีนี้ผมก็ได้ทำกังหันน้ำใช้พลังงานฟรีจากแสงอาทิตย์เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ผมก็พร้อมจะมาพิสูจน์กันเลยนะครับผม โอเค ถือว่าใช้ได้แล้วครับเพื่อนๆ สุดยอดไปเลยครับผม โอเค ชอบกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ครับผมก็สำหรับผ้าหนึ่งก้อนที่ผมติดไว้ข้างหลังแผงโซล่าตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับเพื่อเก็บพลังงานจากแผงโซล่านั่นเองนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆทีนี้ผมก็ได้ทำกังหันน้ำนะครับที่ใช้พลังงานฟรีจากแสงอาทิตย์เสร็จกันเรียบร้อยกันเลยนะครับผมโอเคครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสวยงามไหมครับโอ้โห <laughs> สุดยอดไปเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูกันเลยนะครับโอ้โหใช้ได้เลยครับเพื่อนๆโอ้โหหมุนได้สุดยอดไปเลยครับเพื่อน <laughs> โอเคสุดยอดไปเลยครับผมโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆบ๊ายบาย